ราศี ดวงดีนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับของเดือนกันยา โอ้โหทุกคนใครที่ติดตามอาจารย์มานานแล้วดูกับทุกคลิปบ้างครับลองพิมพ์มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับกำลังใจในการทุกๆการดูนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะนะครับสำหรับนะครับในการที่ฟังอาจารย์เนี่ยมานานเราจะรู้ใช่ไหมครับว่ายังไงนะครับดูดวงอาจารย์ยังไงนะไม่มีพิธีกรรมนะครับไม่ขายของวัตถุมงคลให้บูชานะครับเน้นดวงเป็นหลักและยังบอกดวงแบบล่วงหน้าไปอีกเดือนต่อเดือนต่อเดือนนะครับอันนี้จะช่วยชีวิตคุณได้จริงๆนะครับเพราะชีวิตจริงมันต้องวางแผนครับทุกคนนี่คือข้อดีของการดูดวงนะ สำหรับราศีแรกนะครับนั่นคือชาวราศีพฤษภโอ้โหพฤษภเนี่ยจะต้องบอกเลยนะว่า อยู่ในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับมันแบบว่าดาวมันโอเคจริงๆมันดีจริงๆจะบอกว่าแบบดาวมันตำแหน่งไม่ได้เสียจะให้มันเสียได้ยังไงแต่อะไรที่มันแตกต่างลงมาทุกคนพื้นฐานดวงของคนไง พื้นฐานดวงของทุกคนต่อให้จะลัคนาราศีเดียวกัน ไม่มีใครจะพื้นฐานเหมือนกันสักคนนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะและอายุที่มันแตกต่างกันอีกอ่ะ นึกออกไหมครับเลยทำให้ทำไมครับแล้วดูสิคนแต่ละราศีอ่ะราศีหนึ่งอ่ะมันมีเอาแค่ในประเทศเรานะทุกคนมันมีกี่ล้านคน จริงไหมเราต้องรู้ดวงของเราจริงๆเพื่อทำไมครับต้องช่วงชิงจังหวะโอกาสและเวลาอันนี้ก็คือการดวงที่ถูกต้องนะครับเราต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับกับดวงของตัวเองจริงๆแล้วเพื่อทำให้เราทำไมระมัดระวังรู้โอกาสเฮ้ยตอนนี้ต้องลุยแล้วเต็มที่แล้วเฮ้ยตอนนี้ต้องเบรกแล้วอันนี้นะครับดวงของคุณบอกทุกอย่างหมดแล้วนะครับถ้ามีโอกาสมาคุยกันติดต่อทาง inbox นะครับทุกคนต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะครับทุกคนเมถุนต้องบอกเลยนะคะว่า ต้องรอบคอบ แต่ตอนนี้มีโอกาสในการจะทำเงินเจรจาเรื่องการเงินตกลงอะไรต่างๆเรื่องการเงินหรือใครเขาเรียกว่าหรืออะไรเงินที่เรารอคอยมาหรือพวกนี้นะครับมันมีโอกาสจะดีขึ้น หรือว่ามีโอกาสจะได้ตรงนั้นมากขึ้นหรือเออโอกาสที่เรารอมานะครับตอนนี้โอกาสมันมีโอกาสเปิดมากขึ้นแล้วนะครับแต่ก็แค่ต้องระวังตรงที่ว่าทุกอย่างต้องรอบคอบขอเลยเพราะอะไร ต่อให้บางคนยิ่งอ่ะใช้คำนี้นะครับ บางคนน่าเชื่อถือกับเรามากเลยแต่พอเราไปทำจริงๆแล้วเนี่ยคนละเรื่องเลยคนละฉากคนละหนังคนละม้วนเลยเพราะฉะนั้นนะครับเมถุนทั้งหลายยังต้องรอบคอบอยู่นะแต่มันเป็นจังหวะโอกาสที่ดีถ้าเกิดว่ามันรอบคอบแล้วเนี่ยนะยิ่งมันรู้ดวงของตัวเองแบบชัดๆนะว่าจังหวะตอนนี้เป็นยังไงนะโอ้โหอันนี้บอกเลยนะว่ามันนี่จะ save ชีวิตตัวเองเลยนะครับแล้วมันทำให้ชีวิตเราของเราอะเดินได้ง่ายขึ้นเยอะ นะครับขอให้อย่างไงตอนนี้ก็ดีนะทุกคนนะ มุ่งสู้ลุยและรอบคอบโอเคไหมเมถุนทั้งหลายถ้ามีโอกาสมาคุยกันนะครับต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะครับทุกคนสิงห์เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดี นะครับจากที่ต้องโดนเรื่องราวไม่คาดคิดโดนโดนหลอกโดนโกงมาหรือมีเรื่องกระทันหันให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับชาวราศีสิงห์ทั้งหลายนะครับตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วค่อยๆดีขึ้นแล้วนะอาจารย์อยากให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับขอให้วางแผนให้ดีทุกอย่างนะครับทุกคนมันอยู่ที่การวางแผนคนสำเร็จทุกคนคนรวยทุกคนคุณไปฟังเขาพูดสิมันไม่มีใครไม่วางแผนละครับแล้วทุกคนเป็นที่ปรึกษาทางด้านโหราศาสตร์หรือทางด้านเขาเรียกว่าทางด้านแบบนี้ ทุกทุกคนน่ะตั้งแต่เบอร์ต้นๆของประเทศอ่ะนึกออกมาทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับคุณเจออาจารย์แล้วเนี่ยคุณจะปล่อยให้อาจารย์ผ่านไปเหรอคุณมาใช้ความเก่งของอาจารย์เนี่ยให้ชีวิตของคุณอ่ะดีขึ้นหน่อยดีไหม ถ้ามีโอกาสมาคุยกันนะครับทุกคนนะต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีธนูนะครับทุกคนธนูนะครับ ต้องตอนนี้เป็นจังหวะโอกาสเรื่องงานน่ะได้ติดต่อเจรจาและมีความสำเร็จนะครับหรือว่าที่เรารอคอยมาเรื่องงานต่างๆมีโอกาสจะดีขึ้นนะครับขอแค่หนึ่งเลยอย่าใจร้อนนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับ ใช้คำนี้แล้วกันว่าให้เตรียมแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่สมมติเออสมมติตรงนี้มันพลาดแล้วเออจะแก้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเชื่ออาจารย์อย่าไปหัวร้อนนานนะครับอย่าไปอารมณ์เสียนานเพราะมันจะทำให้จิตใจของเราน่ะดิ่งลงง่ายนะครับรู้แล้วเอออย่างตอนนี้มีจังหวะโอกาสขอแค่เพิ่มความรอบคอบเข้ามานะแค่นี้นะครับชีวิตคุณก็ง่ายขึ้นหรือว่าชีวิตคุณก็จะดำเนินแล้วผิดพลาดน้อยลงเยอะนะครับอย่าใจร้อนนานต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีกุมนะครับทุกคนกุมเนี่ยเป็นโอกาสในการติดต่อเจรจาจังหวัดต่างๆนะครับมีโอกาสในการดีลและมีโอกาสเรื่องของความรักด้วยตั้งแต่ตอนนี้หรือว่ามีโอกาสในการเขาเรียกว่าอะไรในการดีลงานน่ะที่มันจะโอเคมากขึ้นถ้ามีโอกาสมาคุยกันลึกชัดได้นะครับติดต่อทาง inbox นะต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีกรกฎกรกฎเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าครึ่งหลังของปีเนี่ยคุณต้องเร่งสร้างผลงานได้แล้วนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากเลยและยิ่งตอนนี้นะครับเรื่องเงินก็จะดีในการต่อสัญญาในการอะไรต่างๆดีถ้ามีโอกาสมาคุยกันนะครับทุกคนกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ